Hi สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 ทุกๆคนนะคะ วันนี้มาพบกับ teacher จ๋าคนเดิมค่ะ ในวิชาภาษาอังกฤษ Let's go ก่อนทานข้าว วันนี้เรามาเรียนวิชาภาษาอังกฤษกัน แต่ก่อนอื่นเลย วันนี้เราจะมาทบทวนของสัปดาห์ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วเราเรียนไปเกี่ยวกับสภาพอากาศ ทีนี้ค่ะ ให้นักเรียนเปิดหนังสือเรียนไปที่หน้า 5 ในหน้า 5 นะคะ ในตอน C Listen and Chant
เปิดแล้วครับ
ในหน้า 5 นะคะ จะเป็นนะคะ listen and chant ก็คือเป็นการพูดเข้าจังหวะ ทีนี้เรามาดูว่า 2 คนเนี่ยเขาเนี่ยพูดอะไรกัน นักเรียนตั้งใจฟังนะ เดี๋ยว teacher จ๋าจะสอนอ่านนักเรียนก่อน แล้วเราค่อยไปดูซีดีว่าเขาคุยอะไรกันนะคะ The weather chant. How's the weather going to be tomorrow? The newspaper say it's going to snow. Do you think we need our umbrellas? Ask the weatherman. I don't know. ดังนั้นเราไปนะคะดูวิดีโอกันเลยค่ะว่าเขาพูดถึงอะไร ตั้งใจฟังนะ
5. C. Listen and chant. The weather chant.
ทีนี้เราไปดูกันเลยค่ะว่ากิจคำพูดเข้าจังหวะของทั้งสองคนนั้นเขาจะพูดว่าอะไรไปดูกันเลย
5. C. Listen and chant. The weather chant.
How's the weather going to be tomorrow?
The newspaper says it's going to snow.
Do you think we need our umbrellas?
Ask the weatherman. I don't know.
อ่ะจบกันไปแล้วบางคนบอกว่าอุ๊ยทำไมสั้นจังเลยอ่ะ
Page 6.
teacher จ๋าพวกผมมาฟังยังไม่ทันเลย ยังไม่ได้โยกตามเลย ใครอยากจะฟังอีกหนึ่งรอบ ขอมือมา เอาแค่มือเอาแค่มือ โอเค คุณได้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ค่ะ ฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ คุณได้สิทธิ์นั้นค่ะ อีกหนึ่งรอบค่ะ
5. C. Listen and chant.
ยกได้ นะ
The weather chant.
How's the weather going to be tomorrow?
The newspaper says it's going to snow.
Do you think we need our umbrellas?
Ask the weatherman. I don't know.
สองรอบกันไปแล้วไม่เป็นไรนะคะอ่ะทีนี้ค่ะ ให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดทบทวนก่อนที่เราจะขึ้นหน้าใหม่นะคะ เรียนเรื่องใหม่เดี๋ยวนักเรียนเนี่ยมันจะทำไม่ทันทีนี้เราจะเรียนด้วย แล้วก็ทำในเรื่องนั้นให้มันเสร็จ ให้นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดมาที่หน้า 3 ได้เลยค่ะ ยังพอจำสภาพอากาศกันได้ไหมคะ
คุณครูครับ ทำไมมันเล็กขนาดเนี้ยหน้าจอมันเล็กอะ
มองไม่ค่อยชัดใช่ไหม
ครับ
ได้ยัง
ใหญ่ไม่พอ ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ได้แล้วครับได้แล้วครับ
ชัดแล้วเนาะลูกนะ โอเค นักเรียนบอกได้นะว่าไม่ชัดอ่ะทีนี้เรามาดูกันนักเรียนลองดูนะ อ่ะนักเรียนดูในหน้าจอของนักเรียนที่นักเรียนเห็นนะคะ มันจะเป็นการพูดถึงการถามเกี่ยวกับสภาพอากาศ เชื่อจ๋าให้นักเรียนดูข้อที่1ก่อนตัวอย่าง เวลาถามว่าสภาพอากาศนะคะ นักเรียนดูว่าการถามสภาพอากาศนะคะว่าถ้าวันรุ่งขึ้นหรือวันไหนสภาพอากาศจะเป็นยังไง เราจะใช้คำว่า how's the weather going to be How's the weather going to be นั่นหมายถึงว่าสภาพอากาศมันจะเป็นยังไงนะ เวลาตอบ it's going to be แล้วนักเรียนก็นำสภาพอากาศนั้นมาเติมข้อ 1 เป็นไงคะ ถุงมือ หมวก ผ้าพันคอ รองเท้า ชุดโอ้โห คุมอย่างดีเลย ดังนั้นสภาพอากาศหนาว it's going to be cold ทีนี้เรามาดูข้อ 2 กันค่ะ ในส่วนของข้อ 2 เขาใช้คำว่า how is the weather going to be ขาดแค่คำตอบ ดังนั้นขาดแค่คำตอบ นักเรียนคิดว่าข้อนี้จะเป็นคำว่าอะไรคะติวเตอร์ครับ ข้อนี้ตอบคำว่าอะไรติวเตอร์ อ่ะติวเตอร์ได้ยิน teacher จ๋าไหมติวเตอร์ครับเปิดไมค์
ครับ
ข้อนี้ติวเตอร์คิดว่าตอบคำว่าอะไรคะ สิรินทิพย์ยกมือ อ่ะ ขอเป็นสิรินทิพย์ก่อนนะครับติวเตอร์
W A
สิรินทิพย์คะ
It's going to be warm ค่ะ
It's going to be warm เพื่อนๆคะปรบมือสิคะ รออะไร รออะไรล่ะคะ ก็ปรบมือให้เพื่อนสิคะ รออะไร It's going to be warm เก่งมากค่ะ จุด full stop ไม่ต้องใส่อีกหนึ่งครั้งเนื่องด้วยนะคะ ในแบบฝึกหัดของนักเรียนเขาเติมจุดให้เราแล้ว เราจะเขียนแค่คำว่า it's going to be warm ดูลายมือเขียนให้เรียบร้อยนะคะ It's going to be warm อ่ะ ต่อไปได้ไหม ข้อที่ 3 ได้ไหมคะ
หนูยังทำไม่เสร็จเลยครับหนูยังทำไม่เสร็จครับ อ้าว
อ่ะ เดี๋ยวเราต้องรอเพื่อนด้วยเนาะ
หนูเสร็จแล้วครับ
โอเคครับ อ่ะ เลื่อนได้เนาะ ต่อไปข้อที่ 3 ค่ะ มีคนเปิดไมค์ทิ้งไว้ค่ะ ข้อที่ 3 ใครคะ
About now ทีนี้ก็จะได้ถึงเวลา
ออฟซ่า ปิดไมค์ค่ะ อ่ะ ข้อที่ 3 นักเรียนในข้อที่ 3 ของเรานะคะ ในข้อที่ 3 ข้อนี้อะไรหายไปคะ
คำถามครับ
คำถามหายไปนาทีครับ นั่งเรียนยังไง ในข้อที่ 3ครับ
Teacher จ๋าครับ ขยายให้ใหญ่กว่านี้อีกได้ไหมครับ
อ่ะได้ครับ ขอบคุณมากอ่ะโอเค ข้อที่ 3 ขอเป็นสุพนัทครับ เพราะว่าเชื่อจ๋าไม่ได้เรียกชื่อสุพนัทเลย สุพนัทครับ ดังนั้นข้อ 3 คำถามมันหายไป ดังนั้นคำถามค่ะ
Teacher จ๋าครับ ขยายข้อ2หน่อยครับ ผมมองไม่เห็นอีกแล้ว
มองเห็นยังคะ
มองเห็นแล้วครับ
ข้อที่ 3 ถ้านักเรียนเขียนบรรทัดที่ 1 ไม่พอต่อด้วยบรรทัดที่ 2 ได้นะคะ สุพนัทครับ ข้อที่ 3 คำถามที่หายไป คือคำว่าอะไรครับ
How is the weather
Going to be
going to be?
อ่ะขอบคุณครับ นักเรียนก็ลอกเลย How is the weather ถ้าใครไม่พอให้ต่อบรรทัดที่ 2 ตรงเครื่องหมาย question mark แต่ของที่เชื่อจ๋าเขียนพอ เชื่อจ๋าจะเขียนแค่บรรทัดแรกเท่านั้นนะคะ How is the weather นะคะ weather แล้วก็ตามด้วยคำว่า going to be อ่ะ ไม่พอเชื่อจ๋าได้ต่อด้านล่าง How's the weather going to be อันนี้คือสภาพอากาศจะเป็นยังไง จากภาพนักเรียนเห็นว่าโห ทำไมมองไม่ค่อยเห็นอะไรเลย นั่นก็หมายถึงว่าสภาพอากาศมันเป็นยังไง ปะยุตาค่ะ ปยุตาโลกตอบคำตอบให้เชื่อหน่อย ข้อนี้เป็นอะไรลูก
มีหมอกค่ะ
มีหมอกภาษาอังกฤษคืออะไรคะ It's going อะไรลูก
It's morning.
It going to be อะไรนะมีหมอก Foggy โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ ปิดไมค์ได้เลยนะลูกนะ โดม ปิดไมค์ครับ โดม
ครับ
It's going to be foggy ดังนั้นนะคะ ข้อที่ 3 แปลว่ามีหมอกค่ะ ใครนะคะ ข้อ 2 ข้อ 3 เสร็จเรียบร้อยแล้ว ถ้าอยากจะทำข้อที่ 4 นะคะ นักเรียนสามารถที่จะลองฝึกทำ อ่ะใครทำได้ทำข้อ 4 ต่อได้เลยนะคะ ง่ายๆเลย How is the weather going to be? จากนั้นนะคะ ข้อที่ 4 นักเรียนได้คำว่าอะไร นักเรียนก็เขียนคำตอบไปได้เลย ดูซิว่าจะเหมือนกันกับที่เชอร์จ๋าเฉลยหรือเปล่านะคะ อ่ะข้อที่ 4 เชอร์จ๋าขอเป็นสัสิชาค่ะ สัสิชาคะข้อที่ 4 คำถาม สัสิชาคิดว่าเป็นคำว่าอะไรลูก
How is the weather going to be?
How is the weather going to be? ถูกต้องค่ะ และคำตอบดูจากรูปแล้วสวมผ้าผูกคอ ใบไม้ปลิว ดังนั้นอากาศนี้มันจะต้องมีลม แต่พอมีลมปุ๊บเป็นยังไงนะ พักพร พักพรคะคำตอบข้อที่ 4 พักพรได้ is going to be อะไรคะ
คู่
It's going to be cool ถูกต้องค่ะ เก่งมาก It's going to be cool ถูกต้องค่ะ It's going to be cool อ่ะโอเคครับ หน้าจอหาย อ่ะโอเค นักเรียนอย่าลืมนะคะ apostrophe s ให้ถูกต้อง It's going to be cool ทำให้เสร็จนะคะ เราจะได้เสร็จกันในห้องพร้อมๆกัน จากนั้นเวลานักเรียนเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลังจากเลิกเรียนในแต่ละวันนะคะ วันนี้เรียนอะไรบ้าง การบ้านมีอะไรบ้าง นักเรียนทำให้เสร็จ จากนั้นนักเรียนก็ส่งไปที่คุณครูประจำชั้น เป็นอัลบั้มนะคะ รวบรวม เปิดเรียนมา เดี๋ยวคุณครูประจำวิชาเชื่อจ๋าจะไปขอเช็คนะคะ กับครูประจำชั้นว่า มีนักเรียนคนใดส่งการบ้านมา เราจะได้เก็บเป็นคะแนนที่เราได้บอกไว้ตั้งแต่แรกว่า เรามีคะแนนเก็บด้วยนะคะอ่ะมีใครยังลอกไม่เสร็จมีไหมคะ
ผมยังเริ่มเสร็จ
มีครับ
ยังไม่เสร็จค่ะ
อ่ะโอเคค่ะ
หนูเสร็จแล้วค่ะ
ค่อยๆลอกนะพ่อยเชอร์จ๋าขอนะคะ ย่อกรอบหน่อยเพราะเนื่องด้วย มองไม่เห็นเพื่อนๆเลย อ่ะถ้าเป็นนักเรียนใหม่ที่เพิ่งเข้ามา นักเรียนจะเรียนย้อนหลังในคลิปในลิงก์ที่คุณครูประจำชั้นส่งไปให้ ดังนั้นวันนี้นักเรียนเรียนนะคะ ปัจจุบันตามเพื่อนก่อนอ่ะเชื่อจ๋าขออธิบายให้เด็กใหม่ก่อนละกันค่ะ นักเรียนที่มาใหม่ในหน้า 2 และหน้า 3 ยังไม่ต้องทำเพราะเรายังไม่ได้เรียนย้อนหลัง ให้คุณครูประจำชั้นเนี่ยเขาส่งไปคุณก็ดูนะคะในลิงก์ย้อนหลังแล้วก็ทำแต่วันนี้เมื่อเราเข้ามาแล้วให้นักเรียนทำหน้าปัจจุบันพร้อมเพื่อนก็คือในหน้า 3 ข้อ C ในหน้านี้ก่อน ส่วนในหน้า 2 และหน้า 3 ข้อ B นักเรียนค่อยไปดูลิงก์ออนไลน์ย้อนหลังโอเคไหมคะ จะได้ทันเพื่อน เพราะว่านะคะการเรียนนี้นักเรียนสามารถดูย้อนหลังได้อ่ะทีนี้เรามาเปลี่ยนจากสภาพอากาศ เปลี่ยนแล้วนะคะ เรื่องสภาพอากาศเราเรียนกันเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะไปดูอุปกรณ์กีฬากันบ้าง นักเรียนรู้จักกีฬาอะไรบ้าง ห้ามแย่งกันตอบนะ นักเรียนจะต้องมีสัญลักษณ์ให้เชื่อจ๋าในการยกมือเดี๋ยวเชื่อจ๋าเรียกชื่อเอง
เทควันโดครับ กระโดด
นักเรียนรู้จักกีฬาชนิดใดบ้าง ห้ามตอบซ้ำกัน ยกมือ อ่ะ คนแรกออฟซ่า
ว่ายน้ำครับ
ภูมิ
Swim.
ไบเบิล
ฟุตซอลครับ
ปกป้อง
ครับ
พักทีมา
เจอภาษาญี่ปุ่น
พักทีมา กีฬามีเยอะเลย เพื่อนแค่ตอบแค่3อย่างไปเอง เร็วๆเพื่อนยกมือเตรียม โอ้โห นี่เจ้าคุณก็ยก กล้องก็ยก โอ้โห ทุกคนยกเห็นไหมยกเขาจะแย่งคำตอบแล้วนะพักที่มา อะไรลูก อ่ะ ขอเป็นต้นข้าว ต้นข้าวค่ะ
ตีแบดค่ะ
เฟสลูก หนึ่งกีฬาลูก เอากีฬาของต่างประเทศก็ได้นะที่เรารู้จัก อ่ะ เฟสค่ะ
บอลเลย์
อาโปค่ะ
เบสบอลค่ะ
เฟิร์สค่ะ เฟิร์สครับอะไรลูกเฟิร์ส อ่ะเฟิร์สขอข้าม ไอซ์ครับ
เทนนิสครับ
นัดค่ะ
เปตองครับ
นิชคุณค่ะ
สเก็ตบอร์ดครับ
ไนท์ค่ะ
เทควันโดครับ
อุสาวดีค่ะ
เจ็ตสกี
โดมค่ะ โดม โดมค่ะ โดม โดมเปิดไมค์แล้วตอบค่ะโดม โดมรู้จักกีฬาอะไรบ้าง
กีฬาเนี่ย กีฬา ฟุตบอลครับ
อ่ะฟุตบอลเนมลูกเนม
เอาไปเลย
อ่ะวอลเลย์บอล
วอลเลย์บอลค่ะ
ฟ้าค่ะฟ้า ฟ้า
แบดมินตันค่ะ
โอเคค่ะ ถือว่านักเรียนยกตัวอย่างมาทีนี้เดี๋ยวมาดูกัน ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ ว่ากีฬาชนิดนั้นเนี่ยที่นักเรียนตอบ teacher จ๋ามาเนี่ย อุปกรณ์มีอะไรบ้างนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้าง ให้นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 6 เลยค่ะ เปิดหนังสือมาที่หน้า 6 ค่ะ
อ่านใช่ไหมคะ
ในหน้า 6 ของเรานี้นะคะ จะเป็นคำศัพท์ที่เกี่ยวกับนะคะ อุปกรณ์กีฬาว่าถ้ามีชนิดนี้แล้ว คาดว่าพวกเขาเนี่ยจะไปเล่นอะไร หลังจากที่นักเรียนฟัง teacher จ๋าเสร็จนะคะ teacher จ๋าจะให้นักเรียนเนี่ยได้ฟังคำศัพท์ด้วย ตั้งใจฟังนะคะ คำแรก a mitt a mitt ถุงมือเบสบอล Number two a bat a bat ไม้ตีเบสบอล Number three a skateboard a skateboard Number four a helmet a helmet Number five a tennis ball a tennis ball. Number six a tennis racket a tennis racket. Number seven a fishing rod a fishing rod. Number eight a bucket a bucket. ทีนี้teacher จ๋าจะแปลทีละข้อให้ A mitt มะถุงมือเบสบอล A bat ไม้ตีเบสบอล A skateboard สเก็ตบอร์ด A helmet หมวกกันน็อก A tennis ball ลูกเทนนิส A tennis racket ไม้ตีเทนนิส A fishing rod เบ็ดตกปลา A bucket ถังน้ำ ทีนี้ไปฟังซีดีกันอีกหนึ่งรอบค่ะ
5. C.
I know.
Page 6. Let's learn. A. Learn the words. Number 1.
A mitt.
Number 2.
A bat.
Number 3.
A skateboard.
Number 4.
A helmet.
Number 5.
A tennis ball.
Number 6.
A tennis racket.
Number 7.
A fishing rod.
Number 8.
A bucket.
5. C.
อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วนะคะ ทีนี้เรามาดู อ่ะเมื่อสักครู่นี้ได้เรียนคำศัพท์กันไปเรียบร้อยแล้ว ดูจากเวลาแล้วโห หมดเวลาอีกแล้วว่าจะต้องไปแล้วอ่ะ
ครูคะเพิ่งทุ่ม
โห
3 เองค่ะ
หมดเวลาเร็วจังเลยอ่ะฟังนะคะ การบ้านในเชื่อจ๋าให้นักเรียนนะคะ เปิดแบบฝึกหัดของตัวเองไปที่หน้า 4 ตั้งใจฟังนะ ไม่ได้ทำทุกหน้านะ ในหน้า 4 นักเรียนดูข้อ A ให้นักเรียนข้ามก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเรียนกับ teacher ทำพร้อมกันเพราะ teacher จ๋าเชื่อว่านักเรียนยังไม่เข้าใจ การบ้านวันนี้ค่ะ ในหน้า 4 ข้อ B ให้นักเรียนนำคำศัพท์ a mitt a bat ที่นักเรียนเรียนกันมาเนี่ยนะคะ ใส่ลงไปในข้อ B โดยการเติม a แล้วก็ตามด้วยคำศัพท์ให้เชอร์จ๋าก่อนเข้าใจไหมคะทำเฉพาะข้ออะไรลูกอ่ะใครก็ได้ เป็นตัวแทนให้เชอร์จ๋าหน่อยทำเฉพาะข้ออะไร
บีครับ
ข้อ B ส่วนข้อ
ข้อ
A เราจะทำพร้อมกันในวันพรุ่ง
เฉพาะข้อบีค่ะ ข้อบี
นี้โอเคไหมพักขพรเราจะทำพร้อมกันในวันพรุ่งนี้นะ อ่ะแล้วทีนี้ค่ะเรามาดู ก่อนทานข้าวโอ้โหนักเรียนคะหมดคาบเร็วแล้วการบ้านให้ไปหน้า4ข้อ B นักเรียนก็ทำในคาบการบ้านวันนี้และพรุ่งนี้ข้อ A เราจะทำพร้อมกันค่ะสำหรับวันนี้เชื่อจากก็ต้องไปก่อนขอให้เรียนทานข้าวให้อร่อยนะคะพักทำธุระส่วนตัวแล้วกลับมาเรียนกันในช่วงบ่ายค่ะสำหรับวันนี้ bye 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 กันหรือยังนะ
บายบาย
ขอบคุณค่ะ
คุณ
bye bye กันหรือยังนะ
ทำกัน
พักทานข้าวให้อร่อยจ้า bye bye